ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าฟานยาง
ค่ะ
และฟานยางเนี่ยเดินทางไปทั่วโลกให้ความบันเทิงนะครับกับเด็กๆ และผู้ใหญ่กับโชว์ bubble ของเขาก็คือฟองสบู่นั่นเอง เขาทำลายสถิติโลกแล้ว
อืม
อย่างที่คุณเห็นช่วงก่อนหน้านี้ก็คือเอาฟองสบู่เนี่ยครอบคนเป็นร้อยคน
ค่ะ
จนทำลายสถิติโลกได้ Guinness World Record
ค่ะ
Yes.
เช้านี้ฟานยางกลับมาในสตูดิโอของเราอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะมาโชว์ให้คุณดู ซึ่งระหว่างโชว์ไป เราก็จะอธิบายเรื่องโชว์ไปด้วยละกันนะครับทำไมถึงชื่อฟานยางถึงแม้น่าจะเป็นฝรั่ง
ค่ะ
ครับ
อ๋อหนูนึกว่าเขาเป็นคนจีน
เขาเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งเกิดที่เวียดนาม
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ฝั่งหนึ่งนี่เป็นลูกครึ่งจีนเวียดนามอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแคนาดา
เป็นแคนาดา
แล้วก็เลยกลายเป็นหน้าลูกครึ่งนั่นเอง
อ่า
ให้คุณฟานยางเล่นไหมคุณฟานยางยืนรอจนแบบเหงือกแห้งแล้วตอนนี้
ครับ
เอาเลย Are you ready?
Yes.
เอาละครับ ขอต้อนรับคุณฟานยาง มา
โอ้ยชอบมากเลยอะบ๊อบ
โอ้โห เนี่ยมันต้องฟังเพลงไปด้วยเนาะแล้วมันเพราะ
โอ้ยเลิศอ่ะ
โอ้
ว้าว
ย
nice nice
ใช่ คือต้องบอกว่าเขาเป็นสุดยอดศิลปินนะคะ
ครับ
เฮ้ยดูดิ
สุดยอดศิลปินสบู่ชาวแคนาดา
อยากเข้าไปเล่นด้วยจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวสิใจเย็นๆดูเขาโชว์ก่อน
ว้าย
คือต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำโชว์ได้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ เกี่ยวกับการโชว์ฟองสบู่
ถ้านึกถึงฟองสบู่ก็นึกถึงเขาใช่ไหม
ใช่ คือเขาจะสามารถดีไซน์ฟองสบู่เนี่ยได้แบบไม่เหมือนใครนะคะ
ครับ
ไม่สามารถที่มีใครเลียนแบบได้ เป็นเจ้าของสถิติ Guinness World Records สร้างฟองสบู่ครอบคนอย่างที่กุ๊บกิ๊บบอกตั้งแต่แรกนะคะ
ครับ
อุ้ย
ครอบคนได้มากที่สุด 181 คน
เออ
อุ้ย
ที่งานนิทรรศการ Science World ประเทศแคนาดาเมื่อ 6 ปีที่แล้ว เอาฟอง
แล้ว
เอ้ย เอาควันเข้าไปได้ยังไง
แล้วรู้ไหมว่าคุณฟานยางเนี่ยเคยมาสร้างความประทับใจที่ไทยด้วยนะ
ว้าว
ครับ
เมื่อ 5 ปีที่แล้ว
อืม
ค่ะ
เขาเปิดการแสดงแค่ 8 รอบเท่านั้นเองโหแล้วรู้ป่ะเต็มทุกรอบเต็ม
เป็นไง
อ่า
หมดเลยและครั้งนี้เนี่ยเขาจะกลับมาจัดโชว์ชุดใหม่ที่อลังการกว่าเดิมดูดิขนาดแค่นี้ยังแบบน่าดูเลยอะแล้วปีนี้เขาทุ่มทุนสร้างหลายล้านเหรียญสหรัฐเลยคุณรู้ไหมเขาเนรมิตฟองสบู่นับล้านฟองพร้อมมี
ครับ
special effect คุณ
เยี่ยม
เขามีเลเซอร์แสงสีเสียง3มิติด้วย
โอ้โห
สุดๆเลย
นี่
เขาเป็นขวัญใจเด็กๆเลยแหละเนี่ย
อะตอนนี้
เขาบอกนะว่าโชว์ในรายการเช้าเราเนี่ยแค่
เฮ้ย
ว้าว
very nice very nice
แค่เป็นโชว์อุ่นเครื่องเพราะว่าในโชว์จริงของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่มากและต้องบอกคุณผู้ชมว่าเด็กๆชอบไปดูโชว์แบบนี้
ใช
ใช่
พ่อแม่ก็จะพาลูกไปอย่างที่เมืองนอกเนี่ยดาราเซเลบชื่อดังเนี่ยจะรักฟานยางมากเพราะอะไร
่
อ่าฮะ
ใช่
เพราะว่าลูกๆหลานๆเนี่ยจะชอบไปดูอย่างเช่น
ค่ะ
มีจูเลียโรเบิร์ตทอมครูซ
ค่ะ
นะครับชอบไปดูการแสดงของเขา
ค่ะ
แล้วก็ได้แสดงโชว์ในรายการเยอะมากคุณผู้ชมรายการของโอปรา
ค่ะ
The David Letterman Show เอเลนนะฮะไปมาหมดแล้ว
ค่ะ โอ้
จะบอกว่าในเมืองไทยนี่จะจัดแสดงระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 เมษายนนี้
ค่ะ
นี่
เพลินอะ
เดือนเมษายนนะครับคุณผู้ชมที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
โอ๊ย
นะครับซื้อบัตรได้ตอนนี้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
อยากเล่นอ่ะ
ทุกสาขานะครับนี่
คุณฟานยางเก่งจังเลยค่ะ I love you ค่ะคุณฟาน
คือดูเพลินมาก
You look like you're having so much fun, you know that?
ยาง วู้ เป่าเลยค่ะ
Look at you, look at you.
โอ้ ดูส
Wow.
I have a lot of fun.
ิ
You're
ว้าว so fun
ก็บอกเขาก็สนุกเหมือนกัน
เขาก็จะชอบ
Oh wow, look at that. Oh!
โอ้ยนี่ช็อก
Wow.
เอ้ยอันนี้น่ารัก
อยากทำอ่ะ I want to do that. I want to do that.
You can't do that.
Is it hard?
You very nice very nice โอ้
เอ้ย
อะไรนะ อะไรนะ
You ไปไหนไปไหนโอ๊ย
ขอบใจ
คุณฟานยางเก่งจังเลย
โอ้
โอเค
More, more.
นี่อันนี้อันใหญ่
โกดโกด
Oh, can you cover my friend?
What is this? What is this?
Yes, this is the big bubble.
อะไร อันนี้เป็น ฟองยักษ์
Yeah, you can cover
ของยักษ์
โอ้
Jack with the big. Oh my god.
ว้าว
โอ๊ย
ว้าว
โอ๊ยโอ๊ยนึกว่าจะไปวิ่งเล่นหน่อย ได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ไม่ต้องสระผมไม่ต้องใช้นี่แล้วคุณ
สวยอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ต้องใช้แชมพูแล้ววันนี้
สวยจัง
ใช่ใช่
เดี๋ยวกลับบ้านไปเปิดน้ำหน่อย
อ่ะ
อุ้ยดูดิ
โหใหญ่จริงๆ
ไม่บอก
เอาละฟันหยางอยู่ในรายการกับเรานะครับนักเล่นสบู่ระดับโลกจะครอบกุ๊บกิ๊บนะฮะ
เอา
ให้คุณฟานยางครอบกุ๊บกิ๊บหน่อยค่ะกิ๊บจะยืน
ฟันยางครอบกุ๊บกิ๊บนะครับ
นิ่งๆนะเฮ้ย
โอ้โห
อีกทีได้ไหมคะคุณฟานยาง
เออ
ขอบคุณค่ะ
ตาธัญญาบ้างตาธัญญาบ้าง
อาบน้ำไม่ต้องใช้สบู่แล้วค่ะ
อะไรนะ
อาบน้ำไม่ต้องใช้สบู่เฮ้ยมันเหมือน Amazing เหมือน Alice in Wonderland
โอ้โห
สวยเลยอะช็อตนี้
เจ๋งอ่ะ แจ็คเดี๋ยว
แจ็คเร็ว
ผมกดให้ผมกดให้
Snapchat Snapchat นี่พร้อมไหม
โอ้ยติดโซเชียลอะไร
พร้อมนะแป๊บนึงนะ
กดเลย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 
ขนาดนั้น
One more time, one more time.
One more one more one more again please.
เอา
เน่
Yes โอเคอ่ะตามคุณ
ชอบแจ็คเอาเลยอ้วนโอเค cover อีอ้วน
ไหวไหมอ่ะอ๋อ
One more time, one more time.
ไม่มีเสียงอะไรอ่ะ
แจ็คลาตัวเลย
คุณผู้ชม
ว้า ว
โชว์มหัศจรรย์นะครับฟองสบู่ระดับโลกนะครับ Bubble Legendary
ค่ะ
จัดแสดงขึ้นวันที่ 21 ถึง 24 ว้าว เมษายนนี้นะครับ ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เอ้นี่เราไม่ต้องอาบน้ำแล้วหรือเปล่า
เนี่ยค่ะเดี๋ยว
ฟันหยาง
ฮะ
โอ้ยเลิศอ่ะสวยอ่ะ
กลับบ้านเปิดน้ำใส่แล้วก็ได้เลยค่ะว้าว Oh my god
ฟันหยางอยู่
Yes,
เราไม่ต้องอาบน้ำแล้วหรือ
yes.
เปล่า
Oh my god
ฟันหยางอยู่โอเค
โอเคเดี๋ยว
เอาใหม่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 
One more one more.
เอาใหม่
วันมาเซนชีสฟันยาง
Very good, very good, very good.
ชอบมากเลย
แจ็คดีก่อนนะเขากิฟ
มากิฟมากิฟมา
ได้ป่ะ อ่ะกิฟมากิฟมา
โอ้ตายแล้วกู เดี๋ยวก่อนโอเคค่ะ
พร้อมนะ
มันคู่ได้ไหมอ่ะมันคู่ได้ไหมอ่ะ
คู่ได้คู่ได้คู่ได้นิ่งๆ
ได้ได้ คุณคะ อุ๊ยเจ็บ
อีกรอบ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 
เต็มตัว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเค คุณฟาน ยางบอกว่าทำอะไรกัน
Oh my god
Oh my god โอ๊ย
ทำร้ายกันเห็น
Thank you, thank you.
Thank you so much for coming today.
Thank you so much for coming on the
Thank you,
It's so much
show.
thank you, thank you.
fun.
Thank you so much.
Oh my god.
อะไรหมดแล้ว
หมดแล้วน้ำยาหมดแล้ว
คุยกับเขาหน่อยไหมโอ้
Oh.
ไม่บอกฟันยางอย่าเพิ่ง
สุดยอดสนุกมาก
กลับจากบ้านนะเดี๋ยวช่วยถือพื้นด้วย
Very good.
ฟันยาง
Hey,
คุณฟันยาง
เปียกหมดแล้วเนี่ย
you can't go home just yet. You have to help us mop the floor, okay?
Yes. Oh, okay, okay. <laughs>
<laughs> So, you know, it's going to be really exciting this time around.
Together.
You know, with lots of audiences and kids are waiting. Are you excited?
Yes, I'm always excited because this is very visual performance and brings so much joy and happiness to the children
โอ้โห
Yes.
Yeah.
around the world, and especially now here in Thailand is very inspirational because this is the water. We have also in Thailand Water Festival, right?
Yeah.
Yes.
Yes.
Oh, that's cool. All match. Very nice.
Yeah.
Yeah.
เขาบอกว่าแหมคนไทยจะต้องไปดูเยอะแน่นอน คนไทยชอบน้ำ
Good good
ค่ะ
เด็กๆก็ ชอบการละเล่นด้วย
Including me. ใช่ Yes.
She wants to go. นี่อยากไปมาก
Yeah, with my baby.
She's gonna bring her baby.
Wow, that's cool. She has a big bubble.
Yeah.
Bubble
เขาบอกว่ากุ๊บกิ๊บก็มี bubble ใหญ่เหมือนกัน
Bubble ใหญ่เหมือนกัน
เทอร์โบใหญ่ๆ
อย่าลืมอย่าลืมนะคะ
So fun so fun
Thai Ticket Major
ฝากไว้ด้วยฟันยางฟันยาง
ใช่ค่ะ 21ถึง 24 นะคะ เมษายนนี้นะคะ
นะฮะ สุดยอดมากเลยหมดเวลาแล้วล่ะครับชอบตื่นมาคุย
ใช่
บ๊ายบา
ครับ
บ๊าย
ย
สวัสดี
บายสวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ค่
ับ
สวัสดีครับ
ะ
Thank you ฟันยาง
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ WOODY World ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับ 081 743 1993 ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับกด
เข่า
กดตรง
เลยครับ
ก็พอ
ลูกอะฮะ
กดเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวลูกตกใจ
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับก
โอ้ยงงไปหมด กด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
ดสิครับ